สามสิบ มีพระหนุดุจคางราชสีห์ วงเล็บ ลักษณะที่ยี่สิบสอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเป็นมนุษย์ในภพชาติก่อน ละคำเพ้อเจ้อ เว้นขาดจากคำเพ้อเจ้อ พูดถูกกาล พูดแต่คำจริง พูดอิงอรรถ พูดอิงธรรม พูดอิงวินัย พูดแต่คำมีหลักฐาน มีที่อ้าง มีที่กำหนด ประกอบด้วยประโยชน์ เหมาะแก่กาลเวลา เพราะกรรมที่ได้ทำการสะสมพอกพูนเอาไว้ หลังจากตายไป ตถาคตจึงไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ครั้นจุติจากโลกสวรรค์นั้น แล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ จึงได้มหาปุริสลักษณะนี้ คือ มีพระหนุดุจคางราชสีห์ มหาบุรุษถึงพร้อมด้วยลักษณะเช่นนั้น ถ้าอยู่ครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เมื่อเป็นพระราชาจะได้ผลข้อนี้ คือ จะไม่มีมนุษย์ที่เป็นข้าศึกศัตรูคนใด สามารถกำจัดพระองค์ได้ ถ้าหากว่า มหาบุรุษทรงออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต จะได้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้กำจัดกิเลสได้แล้วในโลก เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าจะได้ผลข้อนี้คือ ไม่มีข้าศึกศัตรูภายใน คือ ราคะ โทสะ โมหะ หรือข้าศึกศัตรูภายนอก คือ สมณพราหมณ์ เทวดา มาร พรหม หรือใครๆในโลกจะกำจัดพระองค์ได้ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกรรมที่สมควรกับมหาปุริสลักษณะเช่นนี้ไว้แล้ว พระโบราณกะเถระทั้งหลายจึงกล่าวคาถาประพันธ์ในลักษณะนั้นว่า พระมหาบุรุษไม่ตรัสคำเพ้อเจ้อ ไม่ตรัสคำปราศจากหลักฐาน มีครรลองแห่งพระดำรัสไม่เหลวไหล ทรงละคำไม่เป็นประโยชน์ ตรัสแต่คำที่เป็นประโยชน์ และคำที่เป็นสุขแก่มหาชน ครั้นทำกรรมนั้นแล้ว จุติจากมนุษย์เข้าสู่เทวโลก เสวยผลวิบากแห่งกรรมที่ทรงทำดีแล้ว จุติแล้วมาเกิดในโลกนี้ ได้ความเป็นผู้มีพระหนุดุจคางราชสีห์ที่ประเสริฐกว่าสัตว์สี่เท้า ถ้าเป็นพระราชาจะทรงเป็นจอมมนุษย์ เป็นผู้ยิ่งใหญ่ของมวลมนุษย์ มีอานุภาพมาก ไม่มีใครจะกำจัดพระองค์ได้ เป็นผู้เสมอด้วยเทวดา ผู้ประเสริฐในสวรรค์ ดุจพระอินทร์ผู้ประเสริฐกว่าเทวดา พระมหาบุรุษเป็นผู้มั่นคง อันคนธรรพ์ อสูร ท้าวสักกะ และยักษ์ผู้กล้าหาญ ไม่สามารถกำจัดได้โดยง่าย พระมหาบุรุษเช่นนั้นย่อมทรงเป็นใหญ่ทุกทิศในโลกนี้